หงฟ้ามหาราชเพชรภูภูคำครับ
โอ้ มาเลยจ้าไปฟังเสียงแบบว่าต้องดูกันแบบต่อเนื่องมันถึงจะมันเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเรานำแดงระบบฟ้ามหาราชจะหนีไปรอดหรือไม่รอดเรือเพชรภูคำนะครับเอาละเว้ยหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนีกดไม่พายไม่มองหน้ามองหลังนะครับน้ำกระเซ็นกระจายโอ้นะครับเรียกว่าสับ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 อย่างเดียว
เอาละครับออกตัวมาห้าสิบใบสามสิบใบแล้วนะแต่กระจุยกระจายสายฟ้าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชเรือเจ้าบ้านจากบ้านบางแดงตำบลด่านอำนวยอำนวยสังตำบลน้ำทิพย์มาชมกันไม่ธรรมดาในร่องน้ำร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับเท่านี้เท่านี้เพชรภูขันเรือจากท่าวารีคือไหมอุบลราชธานีบ้านใกล้เมืองโชคตามบทตามบี้ตามตี้กลับตามบี้มาตามบี้มาตามบี้มาในสุภาพสมานชนนำสิงห์บอกว่าบอกว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้ไม่ยอมแน่นอนในเมื่อในเมื่อนั้นจะปอนต่อปอนดูกันไม่ออกดูกันไม่ออกต่อกันไม่ได้ในเมื่อเอาไว้เอาไว้เท่านี้บอกว่าเฮ้ยน้ำมันหงฟ้ามหาราชเจ้าบ้านเจ้าบ้านเลยนะครับบอกว่ามีใบเท่ากันมีพายเท่ากันมีฝีพายเท่ากันแต่บทตอนตี้ตามที่นี่เข้าเกียร์สี่เข้าเกียร์ห้าบอกว่าปูเข้ามาปูเข้ามาหลากหลายไล่ก่อน ไล่ก่อนขึ้นมาแล้วเอาละครับคู่นี้คู่นี้ผ่านไปผ่านไปสองร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายหงฟ้าหงฟ้าเหนียวไม่ออกแล้ว
เป็นยังไงหนีไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันโอ้นะครับร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชบอกว่าเป็นยังไงเป็นกันโอ้นะครับเรียกว่ากัดฟันตาต่อตาฟันต่อฟันเรียกว่าเบียดตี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 ขยี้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 กันขึ้นไปโอ้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่อีกห้าสิบเมตรสุดท้าย
ดูจังหวะครับจังหวะนี้นะครับระยะบีบหัวใจบีบหัวใจแล้วหงฟ้าหงฟ้ามหาราชตกที่นั่งลำบากแล้วบอกว่าแต่เจอเพชรภูขันเพชรภูขันแต่ปุ๊บเอาไปเลยเพชรภูขันบี้ขึ้นมาแล้วบอกว่าไล่ก่อนฮะไล่ก่อนก่อนหอแก้แล้วก็ เข้า โอ้โหนะครับคู่นี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสิน ร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชเป็นผู้ชนะครับ